เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกทุกคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี่ยวขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเรานะให้ว่างว่าง ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเราให้ว่างว่าง นึกถึงบุญบารมีความดีทั้งหลายที่เราทำผ่านมา ตั้งแต่ปฐมชาติที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เราได้สร้างบุญบารมี มา นับภพนับชาติเป็นถ้วน จนกระทั่งถึงปัจจุบันชาตินี้ ให้มารวมเป็นดวงบุญใสๆ แล้วก็นึกถึงบารมีธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์ ด้วยใจที่เบิกบาน บารมีธรรมของมหาปูชนียาจารย์ ให้มาช่วย กลั่นแก้ธาตุธรรมจำกิเลสเราให้สะอาด ให้บริสุทธิ์ ให้ใจเราหยุดนิ่ง อย่างง่ายๆสบายๆ แล้วเราก็ทำใจให้เบิกบานให้แจ่มชื่น แผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีประมาณเลย ตั้งแต่คน ข้างเคียงเรา อยู่ในสภาธรรมกายสากล ให้ทุกคนมีความสุขกายสุขใจ แล้วก็ขยายความรัก ปรารถนาดี ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไปทั่ว วัดพระธรรมกาย แผ่นดิน 2,000 กว่าไร่ ไปครอบคลุมอำเภอคลองหลวง ทั่วทั้งจังหวัดปทุมธานี ให้สรรพสัตว์ทั้งหลายอยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากเวร ปราศจากภัย และก็ขยายไปยังจังหวัดข้างเคียง ทั่วประเทศ ประเทศเพื่อนบ้าน นานาชาติ ทั่วโลก ให้โลกใบนี้นะใส บริสุทธิ์ สรรพสัตว์ทั้งหลาย สรรพสิ่งทั้งหลายก็ใส บริสุทธิ์ ให้สรรพสัตว์ทั้งหลายอยู่เย็นเป็นสุข พ้นจากบาปอกุศลธรรม จากการเป็นบาปเป็นทาสของพยามาร ให้สุขกายสุขใจ และขยายไปยัง ในบรรยากาศ ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ดวงดาว ทั่วทั้งจักรวาลนี้ ที่ชื่อว่ามงคลจักรวาล ตลอดกามภพ สวรรค์6ชั้น พรหม16ชั้น อรูปพรหม4ชั้น แสงโกจักรวาล อนันตจักรวาล สรรพสัตว์ที่ไม่มีประมาณ ให้สุขกายสุขใจ ปราศจากเวรภัยทั้งหลาย เราก็นึกว่าเราไม่มีเวรไม่มีภัยกับใคร มีแต่ใจที่ใสใส บริสุทธิ์ รักและปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย เช่นเดียวกับ พระมหากรุณา ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระอรหันต์ทั้งหลาย ที่มีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้เราขยายใจของเรา ไปยังสรรพสัตว์เหล่านั้น จนกระทั่งเรามีความรู้สึกว่าใจเราสบาย แล้วเราก็กลับมาตรวจตาในกายของเรา ตั้งแต่ ฐานที่หนึ่งที่ปากช่องจมูก หญิงซ้ายชายขวา ไปตามเพศภาวะ ของความเป็นหญิงที่ต้องทำภารกิจอย่างหนึ่ง ของเพศภาวะของความเป็นชาย ที่ต้องทำภารกิจอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็เคลื่อนย้ายมาที่ฐานที่สอง ที่เปลาตาหัวตา ตรงน้ำตาไหล แล้วก็มายังฐานที่สามที่กลางกักศีรษะ กึ่งกลางพอดี ระดับเดียวกับหัวตาของเรา ฐานที่สี่ก็ที่เพดานปากช่องปากที่อาหารสำลัก ฐานที่ห้าปากช่องคอเหนือลูกกระเดือก ฐานที่หกกลางท้องระดับเดียวกับสะดือของเรา ฐานที่เจ็ดก็เหนือ สะดือขึ้นมาสองนิ้วมืออยู่ในกลางท้อง กลางท้องสองนิ้วมือ เหนือจากสะดือขึ้นมานะจ๊ะ เจ็ดฐานนี่เป็นทางเดินของใจเรา ไปเกิดมาเกิดก็ต้อง มาทางนี้ มาเกิดทางนี้เวลาไปเกิดหรือตายก็ทางนี้ แล้วเราก็ ทบทวนจากฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่กลางกาย กลางท้องเหนือสะดือกันมาสองนิ้วมือ ย้อนกลับไปฐานที่หก ระดับเดียวกับสะดือของเรา ทำความคุ้นเคย ฐานที่เราจะต้องอาศัยเดินทางออกจากกายมนุษย์หยาบนี่แหละ ไปเกิดใหม่ ฐานทั้งเจ็ดที่เราได้อาศัยมาเกิดเป็นกายมนุษย์ ผ่านบิดาและมารดา แล้วก็เคลื่อนย้ายมาฐานที่ห้าปากช่องคอเหนือลูกกระเดือก ฐานที่สี่เพดานปากอาหารสำลัก ฐานที่สามกลางกักศีรษะระดับเดียวกับหัวตา ฐานที่สองที่หัวตาหญิงซ้ายชายขวา ฐานที่หนึ่งปากช่องจมูก หญิงซ้ายชายขวา ตามเพศภาวะ หญิงจะต้องมาเป็นเพศมารดา ชายก็ต้องเป็นเพศบิดา เป็นทางมา แห่ง มนุษย์สรรพสัตว์ทั้งหลายที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์ เรารู้จักเจตฐานแล้วก็ ทำความคุ้นเคยซ้ำกันไปอีก โดยเรานึกว่าปากช่องจมูกฐานที่หนึ่ง มีเพชรสักเม็ดหนึ่งที่ใสใส มาจ่ออยู่ที่ปากช่องจมูก หญิงอยู่ข้างซ้ายชายอยู่ข้างขวา แล้วก็ทำใจนิ่งๆสบายๆนึกถึงเพชร เม็ดนั้น หรือดวงแก้วใสๆพอที่จะลอดปากช่องจมูกได้ แล้วเราก็ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆอย่างสบายๆพร้อมกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง แล้วก็เคลื่อน บริกรรมนิมิตนั้น มาฐานที่สอง ให้ดวงใส หรือเพชรเป็นนั้นตามขึ้นมา อยู่ตรงหัวตา เพลาตาตรงนั้น หญิงซ้ายชายขวานะจ๊ะ เราก็ทำใจให้หยุดนิ่งอย่างสบายๆตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลาง ดวงใสๆพร้อมกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง แล้วเราก็เลื่อนเหมือนเราช้อนตาเหลือกค้างขึ้นไป ข้างบนนิดหนึ่ง เพื่อให้ความเห็นกลับเข้าไปข้างใน แล้วก็ดวงใส หรือเพชรเป็นนั้นก็ตามเข้าไป ตามกันช้อนของดวงตา แล้วเราก็ปล่อยลูกตากลับอย่างเดิม ให้ ดวงใสๆหรือเพชรใสๆมาอยู่ฐานที่สามที่กลางกักศีรษะ แล้วก็ทำใจหยุดนิ่งอย่างสบายๆตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆพร้อมกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง แล้วก็เลื่อนมาฐานที่สี่ที่เพดานปาก ช่องปากที่อาหารสำลัก เราก็ยังตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆพร้อมกับประคองใจ ด้วยบริกรรมภาวนา สัมมาอรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง แล้วก็เลื่อนมาที่ปากช่องคอ จากเพดานปาก เป็นฐานที่ห้า มาปากช่องคอเหนือลูกกระเดือก คล้ายๆปากช่องคอเหมือนปากถ้วยแก้ว มาจ่ออยู่ตรงกลาง แล้วก็ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆพร้อมกับบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง แล้วก็เลื่อนดวงใสๆ เมื่อเรากลืนเข้าไปในท้อง เป็นแนวดิ่ง ไปหยุดอยู่ในกลางท้องระดับเดียวกับสะดือของเรา สมมติว่าเราขึงเส้นด้ายสองเส้น จากสะดือทะลุไปข้างหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม ตรงนั้นเรียกว่าฐานที่หก ดวงใสๆจะไปหยุดตรง กากบาท ตรงจุดตัดของเส้นด้ายทั้งสอง เรายังคงตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆพร้อมกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง แล้วก็เลื่อนมาฐานที่เจ็ด เหนือจุดตัดขึ้นมาสองนิ้วมือ เรายังคงตรึกนึกถึงดวงใส หยุดอยู่ในกลางดวงใสๆอย่างสบายๆให้ตรึกนึกถึงดวงใส หยุดอยู่ในกลางดวงใสๆเรื่อยไปเลย พร้อมกับประคองใจ ด้วยบริกรรมภาวนา ในใจเบาๆโดยเสียงคำภาวนา ดังออกมาจากกลางท้องเรา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง กี่ครั้งก็ได้ กี่สิบกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านครั้งก็ได้ แต่ทุกครั้งต้อง ตรึกนึกถึงดวงใส เอาใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆอย่างสบายๆอย่างนี้ เรื่อยไปจนกว่า ใจจะหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับ ที่เราตื่น อีกทั้งยังเป็นต้นทางไปสู่อายตนะนิพพาน พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย เมื่อท่านปล่อยวางจากสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายแล้วแม้กระทั่งชีวิตใจของท่านก็จะมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ ตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด พอถูกส่วนก็ตกสู่ เข้าไปสู่ภายใน แล้วก็มีดวงธรรมลอยขึ้นมา เป็นดวงใสๆอย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันหรือใหญ่กว่านั้น หรือโตเท่ากับฟองไข่แดงของไก่ แต่ว่าใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจียระไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน แต่ว่าใส เย็นเหมือนแสงจันทร์ ในคืนวันเพ็ญ นั่นแหละคือ ปฐมมรรคหรือดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เป็นต้นทางไปสู่อายตนะนิพพาน และในสุดท่านก็หยุดนิ่งในกลางดวงปฐมมรรคนั้น แล้วก็เห็นไปตามลำดับ จนกระทั่งบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เข้าถึงความเป็นหนึ่งเดียวกันกับ พระธรรมกายอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งหลายทั้งปวง เราก็เช่นเดียวกัน ต้องดำเนิน รอยตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยการฝึกใจให้หยุดนิ่งอยู่ที่กลางกาย เพราะว่ามรรคผลนิพพาน ก็อยู่ในตัวของเราเช่นเดียวกับอยู่ในตัวของพระองค์ท่าน พระองค์ท่าน เข้าถึงอย่างไร เป็นอย่างไร ท่านก็มาถ่ายทอดอย่างนั้น เพราะท่านทราบว่ามนุษย์ทุกคนก็มีอย่างท่านนั่นแหละ ถ้าเราทำอย่างท่าน เราก็จะเห็นอย่างท่าน และก็เป็นอย่างนั้นคือหลุดพ้น จากกิเลสอาสวะเมื่อบรรลุมรรคผลนิพพาน ดังนั้นนะตอนนี้ก็ให้ลูกทุกคน ตรึกนึกถึงดวงใส เอาใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆพร้อมกับประคองใจเรื่อยไป สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง จนกว่าใจจะหยุดนิ่งนะจ๊ะ เช้านี้อากาศสดชื่นแจ่มใส เย็นสบายเหมาะที่ลูกผู้มีบุญทุกคน จะได้ประกอบความเพียร ให้ถูกหลักวิชา ก็ให้ตั้งใจประคับประคองใจให้หยุดนิ่ง ดังที่ได้กล่าวมาแล้ว ก็ขอให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจาก